ของ เสื่อสาดหมอนมุ้งเนาะ เตรียมการ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม กับเฮือนน้อง นางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสื้อ
เสื่อพับ
คนละเครือเลยบ่นี่
เฮ็ดให้คนละเครือเลย สี่เครือ สี่คน น้องละน้อย เอ้ย บ่แม่นน้องนางน้อย เพิ่นว่าอยากได้ อิหยังเกาะ สนะ อิหยัง ที่นอนใหญ่ๆ นะพี่น้อง มันบ่มีแถวนี้นะ
และเอาเก็บปูน
แม่น เครื่องไฟฟ้า ซื้อมาไว้ให้ช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กระสอบนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ 2 ล้านกว่าๆ แต่ยังบ่ได้ครบพอส่ำนี้เนาะ ยังอีกหลาย อันนี้ถือไว้ก่อน ขนไปไว้อยู่ในเฮือนพุ้นเด้อน้องโอเด้อ ไป ผู้ละตั้งซื้อเสื่อพับเนี่ยแม่
โดย
เสื่อพับ เสื่อปูนอนนี่แหละเนาะ
โดย
สี่เครือเนาะ สี่อัน ทั้งเบิดทั้งมวลพี่น้องเอ้ยนะ ทั้งพี่ชาลีเช้ง หรือว่าลุงชาลีเช้งให้งบมานี่ 300,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ 300,000 บาท ไล่เป็นเงินลาวกะ ตกอยู่ยอด 195 ล้านเนาะ 300,000 บาท 195 ล้าน แต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮือนไปนี่ ซอยกัน ซอยกัน มา บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มุมเก่าภาพเดิมข้อเด้อ ผ้าห่ม เสื่อหมอนกิ้งลงได้ฮะ ฮึบ โอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง รอบนี้สิขึ้นได้อยู่บ่เนาะ คือสิได้อยู่ติ ฝนบ่ได้ตกสองมื้อละพี่น้องเอ้ย นำส่งเสื่อสาดหมอนมุ้ง ขึ้นเฮือนน้องลาน้อย เฮือนน้องนางน้อย พี่น้อง ขอโทษขออภัย เพราะว่าสิเตรียม โอ้ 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 ฮึบ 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 เออ มันแห้งนะ ขึ้นได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา บาดนี้เนาะ ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงค่อยค่ำลงแลงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางบ่าวบุญ สาละวัน ในนามสะพานบุญเนาะ ซื้อเครื่องซื้อของ เสื่อสาดหมอนมุ้งเนาะ เตรียมการ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม กับเฮือนน้อง นางน้อย พี่น้องเอ้ยเนาะ ถอยเลย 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 พอ โอเคเนาะ เรียบร้อย พี่น้องเอ้ย มา มา โจ้ เฮ้ย
โอ้
เกือบบ่รอดเนาะ
เต็มหลังรถเอิ้นเทิดอยู่นี่เนาะ
เต็มนอนเทิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
<laughs> สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอยู่หั่นเนาะดี
เอาสบายดีทางบ่าวเคยล่ะเนาะ เอาบ่าวเคยล่ะรบกวนเนาะ จับกล้องให้ทางบ่าวบุญหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เอา
มันยังเป็นยาบาดนี้มันลุงกุ้งกล้วยเนาะ
เอา
เสือเนาะเสือพับ
คนละเครือเลยบ่นี่
เห็ดให้คนละเครือเลยสี่เครือ สี่คน น้องน้องละน้อยเอ้ยแม่นน้องนักน้อยเพิ่นว่าอยากได้ อิหยังเกาะสนะอิหยังที่นอนใหญ่ๆนะพี่น้องมันบ่มีแถวนี้นะ
และต้องเก็บปูน
แม่นก็เลยซื้อตัวนี้มาให้น้องเพิ่นก่อน เนาะน้องอยากได้ตัวสีชมพู
หมอนก็ สองหน่วย
หมอนก็10
สามสี่
3 42โลหนึ่ง
เอา
ก็ เสือพับ สี่คน สี่อันสาด ใหญ่ยาวพี่น้องเอ้ย
มุ่งสอง
สาดสันมุ้งสอง โอ้ตัว
เยอะไปเลย
อันนี้เครื่องไฟฟ้า ซื้อมาไว้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กระสอบเนี่ยบ่แม่นธรรมดาได้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ2 ล้านกว่าๆแต่ยังบ่ได้ครบพอส่ำนี้เนาะยังอีกราง ขอบ ปิดสายไฟหั่นนะเวลาเราเดินไฟเรามีรางปิดหั่นนะพี่น้องยังบ่มีแต่มื้ออื่นนี่ซื้อมาให้เพิ่น
เอา
อึ๊บมา
มีทั้งหลอดไฟทั้งหยังอันนี้เนาะ
แม่นตัวนี้ปลาพี่ก่อน
มาเฮง
อึ๊บ <laughs> ทั้งหลอดไฟหลอดหยังพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะก่อนอื่นก่อนสิเข้ารับชมคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนเนาะสบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ช่องหน้าช่องตาเนี่ยพี่น้องตาอยากขี้พีอยู่เนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ๋ยเนาะแจ้งพี่แจ้งน้องไว้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจั่นจ้อโพดวุ้นกับบ่ได้เกินไว้ล่วงหน้าเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่8เนาะ เป็นวันที่9มื้ออื่นผมคิดว่าจะ เป็นมื้อดีมื้องามเนาะมื้อสันวันดี ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิขึ้นมารอบหน้าเป็นมื้อวันจันทร์วันที่14บาดนี้วันที่11นะเป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะวัน วิสาขบูชาเนาะวันเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากคิดว่าทางบ่าวบุญนี่ ถือเนาะหรือว่าหลายผู้หลายคน FC หลายท่านก็คือกันพี่น้องนะทั้ง เพราะว่าเขา พรรษานี่จะคลำพี่น้องแต่ว่าทั้ง แม่เพิ่นนี่ก็บ่คลำดอกเนาะเพราะว่าแบบใดก็ได้เพราะว่าเป็นก็บ่ได้ถือเนาะแต่ว่าเฮาก็ อยากให้มันคักมันแน่ในใจเฮาเองนั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็ FC เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาบอกหลายๆอยู่เนาะอยากให้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาก่อนมื้อเข้าพรรษาพี่น้องก็จะสิได้ คักแน่เนาะ เอาจะได้ก็เดี๋ยวค้นเครื่องค้นของออกไป อยู่ในเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาพี่น้องหลาเอ้ย
มานั่ง
น้องนั่งน้อยเนาะน้องโอ้พี่น้องเอ้ย
ป้า มานั่งป้า
ลงมาหานาบาวก่อนมาเปิดไว้งามประตูประตาง มาขนเอาเครื่องเอาของก่อน
ป้าป้ามาละไอ
โอ้ใส่สุดงามแต่งตัวงามแต่เด้น้องหลาคอย
ไปเด้อไปยายไป บ้านไอ
เฮือนใหม่เฮือนงามคน
ไอเอาไปหน่อย
บ่ให้เศร้าบ่ให้มองเลยเนาะสบายดีน้องสบายดีสบายดีสบายดีปลาลุงละ
สบายดีป่าลุง
เอามื้อนี้นะบ่าวเด้อซื้อ เสื้อสาดมอนมุ้งเนาะอ่ะอันนี้คือไว้ก่อน คนไปไว้อยู่ในเฮือนพุ่นเด้อน้องโอเด้อ ไป
เนี่ย
ผู้ใดตั้งมองเจ้าผู้สาดนี่ก็ได้
จะที่ไหนวะ
พี่น้องเอ้ย
ใช้ก็แบบ
อ่ะ
ใช้
ปึ๊บ เสื้อสาดมอน มุ้งแต่ยังขาดผ้าห่มเด้อ ผ้าห่มนะเฮาซื้ออยู่ห้านนี่มันมีแต่ผ้าห่มรุ่นหนาๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะรุ่นแบบมัน ห่มแล้วมันร้อนเลยฮะนะผมคิดว่ายังบ่ได้ร้อนฤดูร้อนเนาะก็เลยบ่แม่นยังบ่ได้ร้อนฤดูหนาว ก็เลยเอารุ่นธรรมดาให้น้องเพิ่นก่อนมื้ออื่นที่ซื้อมาให้น้องเพิ่นเลย เป็นพวกผ้าห่ม เอ้าปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ สร้างกับประเทศให้เตียงให้นั่งให้นอนเลยพี่น้องอยู่นั่งเย็นเนาะ
ไอ้รับน่ะไอ้เอามาไอ้ที่คันนั่นนะกำเบอร์ ไอ้หันหันแต่น่ะ
อึ๊บ มาพี่ลูกหลาจูงแม่เจ้ามานั่งอยู่พี่เด้อ
มาเอาตับเถอะ
มานั่งเบิ่ง
เนี่ย
รายละเอียดสิบุญสิบอก
ย่อไปเอา
เพิ่มเติมพี่น้องเลย อึ๊บ
เยอะ
เอานั่งลงเนาะมานั่งพี่เด้อเอาพี่น้องหลานมานั่งพี่เจ้า
โอ้ย
กับแม่มานั่งพี่เด้อ นั่งไก่วุ่นพี่เด้อ ตู้ได้หันหน้าพุ่นแม่หันหน้าพุ่น หันหน้าไปอีก มาพี่นั่งหน้ามาพี่
พี่ใช่ไหม
<laughs> เอาแม่สบายดีเด้อสบายดีเนาะ
โดย
สบายดีป้าลุงเนาะ ผู้ป้าลุงเพิ่นอยู่ทางพุ่นเด้อทางหน้าเจ้าพุ่นเด้อ
โดย
สบายดีเพิ่นแน่
สบายดีป้าลุง
สบายด
อยู่ดีไม่ห่างมาลูกสบายดีบ่
ี โดย โดย <laughs> โอ้ยเสียดายบุญก็ได้เนาะ เสียดายที่แม่เพิ่น แนมบ่เห็นเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเฮือนงามแล้วก็ ถ้าว่าอยากให้คักแน่นี่อยากให้เห็นเบิดในครอบในครัวเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะทางน้องนางน้อยก็ได้บอกแม่อยู่เนาะว่าข้างในเฮือนสีหยังบอกแม่อยู่บ่
โดย
นางน้อยนะบอกชีนั่นชีนี่นางน้อยบอกแม่เอ้ยเฮือนชีนี่
บ่นั่นบ่นี่บอกเบิดเนาะ
ทางนอกชีนี่
โดย จะพากันขึ้นนอนแล้วเนาะ
โดย
มื้อนี้เด้อทางบ่าวบุญเนาะ ซื้อเสื้อพับเนี่ยแม่
โดยลูก
เสื้อพับเสื้อปูนอนนี่แหละเนาะ
โดย
สี่เครือ เนาะสี่อัน เนาะ
โดย
แล้วก็สาด ผืนใหญ่ๆ3ผืน แล้วผืนน้อยอีก4ผืนเด้อ
โดยลูก
หมอนอีก 12หน่วย แล้วก็มุ้งอีก2ผืน2ดาง
โดย
แล้วก็เครื่องไฟฟ้านี่เอาวุ้นซื้อมาครบเบิดเลย อันยังแต่ขาดแต่ล่างมันเด้อ
โดยลูก
ล่างมันนี่ก็มื้ออื่นวุ้นหรือว่ามื้อ อื่นนั่นแหละพี่น้องกันเพราะว่ามื้อ อื่นวุ้นสิขึ้นเฮือนให้น้องเพิ่นแล้วก็ช่วงแรกวุ้นก็สิเดินทางกลับบ้านเด้อ
โดยลูกบ้านเรา
เดินทางกลับบ้านขึ้นเฮือนให้เจ้าแล้วก่อนเด้อ นี่ เป็นหลอดไฟปุ้มเนาะ แต่ก็ไปจัก
แล้ว
นี่
บังปงลง
รุ่นหุงเลยนี่เนาะ ตัวนี้มัน เวลามันขาดไปยังเขาเปลี่ยนง่าย ถ้าเขาจะเป็นหลอดยาวๆแหละมันยันเปลี่ยนยากเนาะ ให้ แล้วแสงสร้างคนน้ำเบิ้งให้บาทพุ่นและเจ้าแล้วเวียกขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเจ้าแล้วพุ่นละเด้อ
โดยลูก
แสงสร้างไฟเพิ่นมาเดินให้ ค่าสร้างไฟเพิ่นเอาค่าเหือค่าแห้งค่ามือกะ 1,500,000 พี่น้องเลยเนาะ แล้วเพิ่นจะมาเฮ็ดให้ตามหลังเนาะ ครบเบิดเลยเป็นล่างเป็นหยัง นี่ กระดานเนาะ กระดานไฟ ก็เทปดำยังครบเบิดเลยอยู่นี่เบิดพี่น้องเลย ให้สร้างเพิ่นสร้างไฟเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นบ่น้องโอ เพิ่นมาเบิ่งคร่าวๆแล้วเนาะ สร้างเพิ่นก็ยังอยู่ไกลอยู่พี่น้องอยู่ชายแดนเวียดนามพุ่นแหละ บาดเพิ่นบาดเฮาแล้วเวียกเฮือนเฮาจังสิให้เพิ่นมาเบิ่งเดินไฟให้เด้อ ให้ซื้อรางไฟมาให้มื้ออื่นกับผ้าห่มผ้าแพร กับแนวอยู่ในกินเด้อแม่เด้อส่วนหลายทั้งพี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นเฮือนมีเวียกขึ้นเฮือนขึ้นซ่านหรือว่าแต่งงานอิหยังกับผัวเมียเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแนวใดกินอาหารการกินน่ะ
โดย
กับข้าวกับน้ำน่ะ แนวกินแนวอยากเพิ่นเฮ็ดแนวใดแน่
เห็นได้ก็จะกินเฮ็ดแบบนั้นแหละลูกเอ้ยตามลูกมันได้ลูก กินแบบนี้แม่เอ้ยก็บอกให้เขาเฮ็ดแบบนั้น
แบบพวก ซี้นหมู ได้บ่แม่
ได้ลูก
ซี้นหมูซี้นไก่ซี้นปลานี่เนาะ
โดย
มีแต่บ่วุ่นสิซื้อเป็นตอนเช้ามืดเอา ประมาณ 5-6 โมง6 โมงหรือว่า5 โมงเนาะ
โดย
5 โมงยามเพิ่นยังบ่เปิดร้านประมาณ6 โมงนี่แหละ
แม่นแล้วก็เชิญแต่ มื้อนี้หันยานมันบูดเลยลูกบ่มีตู้เย็น
แม่นยานหมูดมันเน่า อีกอย่างเจ้าบ่มีเครื่องกระติก
มีเครื่องใช้
ใส่ก้อนเนาะ
โดย
ก็เลยคิดว่ามื้ออื่นผู้ใดซื้อมาให้เพิ่นตอนเช้า มีแต่พวกเจ้าบอกญาติพี่น้องเบิดแล้วบ่
โดยบอกแล้วลูกให้หลานหันตะบันพลองมานึ่งข้าวและมื้ออื่น
แม่นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วมาเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั่นแหละ
โดย
มีหยังตัวใดบ่มีก็พามีหยังก็ยืมเพิ่นก่อนเด้อ
โดยลูก
คือเครื่องหมักพริกปลาแดกเป็นนัวนี่มีแล้วเนาะ
มีแล้ว
ทางบ่าวจันเนาะ
อาจารย์มาเมื่อวานนี้
ทางผู้ใหญ่ใจดีมามอบข้าว3กระสอบแล้วก็ หมักพริกปลาแดกเป็นนัวเนาะตัวใดบ่พอตืมจังว่ากันอีกเทื่อนึง
โดย
เอาวุ้นซื้อพวกผักพวกหญ้าผักอิหยังนี่แหละผักผักนาว
โดยลูก
อิหยังต่างๆเนาะ
โดย
มาไว้ให้มื้ออื่นเด้อ มาพร้อมกับอยู่ในอยู่ในกิน
อ๋อ
เป็นพวกซี้นหมูซี้นไก่ซี้นปลาแล้วเฮาซื้อมาให้เนาะ
โดย
วุ้นสิ กะว่าคนสิมาร่วมงานนี่จะคนหลายอยู่บ่หลายบ่
หลายเยอะหลายพี่น้องบอกนะบ้าน
ประมาณ ประมาณจักคนคิดว่าประมาณเบิ่งสร้างนี่ก็6แหละสร้างนี่เอา
ประมาณ10 15
ปลาวุยก่อนโอ้ย
เลย
โอ้มาได้เลย30กว่าเลยลูกเอ้ย
30เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่บุญถามนี่บ่แม่นหยังถามสิบริหารเบิ่งแนวอยู่ในกินมา เนาะบางเทื่อนี่เฮาซื้อมาน้อยบัดคนหลายบัดย้านบ่
โดย
พออยู่พอกินเนาะ หากถ้าสิให้พอก็บ่พอดอกพี่น้องเนาะแต่เฮาก็บริหารให้มันพอดีพองามหั่นแหละเนาะ
โดย
เฮาก็สิให้มันพอดี กินอิ่มมันก็ อันนี้งบประมาณเฮาก็อยากบ่อยากหลายแน่หั่นน่ะเนาะเอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นนำแน่เฮ็ดเฮือนครัวก็ยังบ่ได้เฮ็ดเด้ แล้วก็บ่วุ้นสิ บอกให้พี่น้องทราบแล้วเลยกันเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลเฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่บุญได้บริหารจัดการ ค่าสร้างค่าอุปกรณ์ต่างๆค่าแห่ค่าทรายค่าปูนเนาะค่าเหล็กค่าลาหยังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างในเฮือนหลังนี้ เบิดงบประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็ได้จดรายละเอียด ทั้งบิลทั้งหยังเนาะ ตัวใดบ่มีบิลบักบุญก็เวลา จ่ายไปบุญก็จดไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลพี่น้องเอ้ยในทั้งพี่ชาลีเช้งหรือว่าลุงชาลีเช้งให้งบมานี่ 300,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ 300,000 บาทไล่เป็นเงินลาวก็ ตกอยู่ยอด195 ล้านเนาะ300,000 บาท195 ล้าน แต่ว่าเอาเฮ็ดเฮือนไปนี่192 ล้าน192 ล้าน9แสนปลายไล่93 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เหลืออยู่เงิน 2 ล้าน 2 ล้านกีบ เนาะ2 ล้านกีบก็ตกอยู่ประมาณ 3,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ3,000 กว่าบาท 3,200 เนาะ ถือว่าเฮือนหลังนี้บ่าวบุญเฮ็ดไปนี่ ตกอยู่ 297,000 เนาะประมาณนี้290,000 กว่า 297,000 เฮือนหลังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ200,000 กว่าเกือบ 300,000 ไล่ตายโตเลยแหละ 300,000 เนาะเพอเหลือแต่ 3,000 กว่าบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย เกือบบ่พอเนาะยังเหลืออยู่ 3,000 ปลาย เฮือนหลังนี้เด้อ109 แสน192 ล้าน เนาะหรือว่าอะไร193 ล้านก็ได้ เพราะว่ายังอีก 70,000ก็ฮอด93 ล้านแหละพี่น้องเนาะ193 ล้าน เนาะ เฮือนหลังนี้เด้อ แต่ว่าเฮาสิไล่กลมๆด้วยกับ 300,000พี่น้องมีงบ 300,000 สามารถเฮ็ดเฮือนหลังนี้ได้ ทรงแบบนี้แล้วก็สไตล์แบบนี้ 300,000 บาทเนาะ ยังบ่รวมค่าไฟได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ค่าไฟยังบ่ไหล เนาะ ค่าไฟนี่ต่างหากเนาะค่าไฟเนี่ยบุญซื้อมานี่ ตัวนี้ก็2 ล้าน 5ยังบ่รวมล่างมื้ออื่นซื้อมาแล้วก็ยังบ่รวมค่าสร้างค่าสร้างล้านห้า เนาะ ยังบ่รวมค่าไฟ เก้า300,000ยังบ่รวมค่าไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตกอยู่ 300,000 กว่าๆทั้งเดินสร้างค่าไฟหยังแล้วเบิดนี่ 300,000 กว่าบาท เนาะ จักบ่เข้าใจอยู่บ่ เข้าใจว่านำบ่าวเว้า บ่ฮู้เนาะแม่เข้าใจอยู่เนาะ
แม่เข้าใจ
แม่เข้าใจก็ดีแล้วเนาะน้องน้อยเพิ่นยังน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องโอเข้าใจอยู่เนาะ ก็ให้พี่น้องก็คือเข้าใจอยู่พี่น้องคุณก็ได้เว้าออกไปแล้วเนาะ งบ 300,000 บาทเนาะเฮ็ดเฮือนหลังนี่ ไล่เผื่อไว้ 300,000 กว่าบาทก็ได้เพื่อค่าเดินไฟค่าสร้างเนาะ <laughs> ดีใจนะแม่หลายเด้อ
โดย
มื้ออื่นแม่นมื้อขึ้นเฮือนใหม่ ของเจ้าเด้อ
โดย
เอาบุญซื้อขนมมาให้ผู้เอาไว้เด้อบัดเด้อ ขนมไว้แจกเด็กน้อยญาติพี่น้องเพิ่นมาแล้วให้เด็กน้อยกิน เนาะ
โดยลูก
ไว้แจกเด็กน้อยเด้อ กินบ่กินผู้เดียวบ่ทันได้มันหวานเป็นไข้เป็นหวัดเด้อเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยตอนเช้าตู่เอาบุญสิซื้ออาหารมาให้เนาะ จังได้ก็รับแขกคนเบิ่งนำกันเด้อน้องโอเด้อ อันนี้ถ้วยโฟมมีแล้วเนาะ ถ้วยโฟมมีถั่วกล่องเนาะยังแต่ยังบ่มีบ่วงแม่นบ่
ยังมีบวง
โอเคมื้ออื่นบ่บุญสิซื้อบ่วงมาให้เนาะ
ลูก
ไม้ทู บ่วงไม้ทูโอเคมื้ออื่นสิซื้อมาให้ พร้อมกันกับ เครื่องอยู่ของกินมื้ออื่นตอนเช้าเนาะ บุญก็สิได้ตื่นแต่เช้าแต่เช้าๆแหละมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย สินอนอยู่แถวนี้แหละเพื่อบ่ให้มันไกลจากบ่อนที่ บ่อนเฮาสิเฮ็ดเวียกมื้ออื่นแต่เช้าพี่น้องเนาะ เอาซะเนาะมีแต่ให้ทางแม่เนาะตั้งมกตั้งใจเบิดทั้งครอบในครัวนี่แหละ ขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางลุงซาลีเซ้งอีกแน่เนาะ
โด
เพิ่นก็ว่าสิโทรหาอยู่แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้โทรมาอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิทักหาเพิ่นอีกเทื่อนึง
ย
ว่ามื้อใดสิโทรมาถ้าเป็นไปได้ก็สิให้เพิ่นโทรมาหามื้ออื่น เพิ่นสิว่างจักโมงทางเพิ่นบางเทื่อทางเฮาแจ้งทางเพิ่นค่ำ
โดย โดย
ทางเฮานี่บ่ได้นอนทางเพิ่นนอนหั้นนะ มันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ก็ฝากให้ทางน้องน้อยนบมือเนาะเบิดสุผู้สุคน
น้ำมือนะเอาน้ำมือเอาอาจจะไหนก่อน
ขอบใจทางลุงชาลีเชงเพิ่นเด้อ
โดย
แนมคุณแนมใส่กล้องพุ่นลูกละ
มันเหมาะนะเหมาะไปยังหวัง
อืม
คือเอาไปก่อนก่อน
อืม
อาจจะมัดนะไม่เอา
ขอบใจเด้อลุงสลีเซ็งเด้อ
อืม
ที่เสราน
ในเฮือนอยู
ให้
่
ได้เห็นอยู่ลุงเด้อ
อืมอืม
ให้เศร้าไข้ไวๆเด้อลุงเด้อ
โดย
ให้ดีมีแฮงเด้อลุงเด้อ
อืม อืม
ขอบใจเด้อลุงเอ
โดยโด้ยโดย
ยขอบใจขอบใจหลายๆลุงชลีเชงเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ยเฮ็ดเฮือนให้แม่ได้อยู่ ชื่อข้าวชื่อน้ำชื่อมงชื่อชาติ ตุกแนตุกทุกแนวลูกเอ้ยอยู่กับครัวแม่นี่จะซอยให้อยู่ดีมีแฮงให้ชาวไข่ได้ลูกเด้อให้บุญตลอดปลอดภัย ความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
โดย สาธุเนาะ อยู่ดีมีแฮงเนาะทางบุญก็ดีใจหลายเนาะในนามสะพานบุญกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสาโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่บุญเข้าไปเลาะเบิ่งทางด้านในให้ทางน้องโอ
โดยป้ามา
ปูสาดปูเสือไว้เนาะ
ป้า
ไปน้องลาไป
ป้า ป้ามา
เบิ่งหาเอาที่นี่ร่างไฟเดี๋ยวบุญถือค่อยๆตรงนี้บ่ถิ่มแฮงเด้อ
ตามแนว อ่า
เอาสาดเอาหยังทางในจะปัดเบิดเด้อบ่ลูก
คือเอา
ปูสาดปูหยังไว้เด้อ
โอ้เอ็ด
เอามาไว้ปูไว้เลยลูกหล่ะปูไว้เลย
เจีย
มือมันจังบ่หลายเวียกแกะแกะ
ไอ้ปะไม้ไปกับปวิไป ไอ้ปะไม้ไปนะพี่
สาดตัวใหญ่นี่ ปูเลย
เดี๋ยวสัตว์
ปูอยู่ห้องแล้วก็ไว้ปูอยู่นอก
ปูอยู่นอกเลยสัตว์ใหญ่ในลูก
อ่า
สบายมือหันเขานั่ง
อ่าปัดตัวใดมัน
เลยกับป
ขี้ฝุ่นเฟื่อยมาปิวมากก็ปัดออกลูกเด้อ เฮือนงามต้องเฮ็ดให้มันงามตลอดเด้อลูกเด้อตัวใดมีขี้ฝุ่นเฮาก็ปัดยินบ่ ให้สมว่าเฮามีเฮือนงามได้บาดนี้เด้อ
นางน้อยตื่นเช้ามันปัดช่องเธอเลยเช้านี้
บ่ ปัดจักเทื่อแล้วมื้อนี้น้องล่ะ
สอง
สองแหละ
ไปในละเหมาะในละเอากามาตาก
ปัดปัดปัด
เหมาะในกา
จะเหลือละ
มีเฮือนงามละหมวยมันหกเด้อเด้อ
เลย
ปูน้องปู เวลาแขกคนมาพากันนั่งอยู่แถวนี้แหละเนาะ โอ้ใหญ่เด้นี่ สาดผืนหนึ่งเกือบ 300 พี่น้องเอ้ยเนาะ ผืนนี่ถ้าเป็นเงินบาท ปูนี่แหละ
ยืบทาง
บ่ได้ โอเค แล้วก็ตัวน้อยนะปูไว้แถวใน เอาเสื่อวางเด้อ ปูยาวมาเลย โอ้ย สาดใหม่นี่หอมคิวเนาะ <laughs> ของใหม่ ของใหม่ คิวคิว เวลาแขกคนมาให้ปูเพิ่นนั่งเด้อ แล้วก็ปูอยู่นอกนำ บัดแหละ มื้ออื่นจะปูก็ได้อยู่นอกนี่เด้อ ส่วนตัวในก็เอาตัวน้อยมาปูอยู่ใน แล้วเอาเสื่อเข้ามาไว้ ส่วนผ้าห่มน่ะมื้ออื่นนะแม่เด้อ ผ้าห่มเฮาสิซื้อมาให้มื้ออื่น <laughs> ปันกันนอนเนาะ ไปขนไปไว้อยู่ในพุ้นลูกหละ หมอนมุ้งเด้อ ขนไปไว้อยู่ในพุ้นแหละ
เจียว
<laughs>
เจ้าเมย
ขนไปไว้อยู่ในพุ้นแหละ มื้ออื่นบ่วงเนาะ บ่วงกับไม้ถู่เนาะ อันนี้คือสิพออยู่ดอกตัวนี้เนาะ บาดแล้วขึ้นเฮือนเรียบร้อยเบิด บ่าวบุญจะให้ช่างเพิ่นมาเดินไฟให้เนาะ ให้ช่างไฟเพิ่นมาดำเนินการ ฮึบ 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 <laughs> หาหมอนอีกละ หมอนกับมุ้งเด้อ ให้น้องน้อยเอาหมอนกับมุ้ง จะเอาเสื่อ ฮึบ ไปไป โอเค พากันจัดเบิ่งเด้อรถแบบนั้นสิบ่หกก็จัดเอาเด้อลูกเด้อ <laughs> ซอยกันซอยกัน โอเคเนาะ เรียบร้อยบาทนี่ ไปโอเคเรียบร้อย สั้นนะบ่าวสิเมื่อปะก่อนเด้อเมื่อหา
โดย
พักผ่อนก่อนมื้ออื่นตื่นเช้าแล้วมันนะบ่าวนี่เนาะ เด้อน้องโอเด้อสบายดีเนาะ โดย
สบายดี
โดย เบิ่งกระเทียมเบิ่งแขกเบิ่งคนญาติพี่น้องคนมาร่วมงานเด้อ เดี๋ยวพอเด้อเมื่อก่อนเด้ออยู่ดีมีแห้ง
เอ้ยดีมาแห้งลูกเอ้ย
โดย พอเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดยเด้อขนมลาวเข้าไว้ในเฮือน
ขนมไอ้เออมาเอ้ยมานั่งป่ะ
หมอมเอ้ย <laughs> นี่เพิ่นเฮ็ดเตียงให้สร้างกะคักพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปชาวโอเคพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่ลาน้อง ลงเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจ พ่อแม่พี่น้อง FC แล้วก็ขอบใจทางพี่ชาลีเช้งเนาะพี่ชายที่แสนดีเนาะที่ซอยเหลือกับ ครอบครัวน้องหลาน้อยเนาะ แล้วก็ซอยเหลือเนาะทางบ่าวบุญเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันซอยเหลือ เข้ามาพี่น้องโอ้ยอ้ายเพิ่นก็ใจดีหลายเนาะบุญก็ คิดน้ำอาลาตลอดพี่น้องเนาะจะได้ให้อ้ายเพิ่นสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็ได้ ไปมื้ออื่นจังพ้อกันพี่น้องคลิปขึ้นเฮือนใหม่ชายาเต็มของเฮือนน้องลาน้อยสิเป็นจังใดคนหลายส่ำใดจังพบพ้อกันมื้ออื่นคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ